จริงๆ ตรงนี้ต้องเป็นที่เก็บน้ำครับ น้ำต้องเต็ม ปรากฏว่าเนี่ยฮะขับรถกระบะเข้าไปจอดได้เลย นะฮะแล้วหลักๆนะคือเขาปลูกทุเรียนภูเขาไฟใกล้จะเก็บขายได้แล้วท่านผู้ชมขายได้ราคาด้วยน้ำไม่มีทำยังไงล่ะก็ต้องดูแลประคบประหงมกันหน่อยครับขับรถไปเลยฮะมีกระบะก็ไปอีแตนก็ไป เพื่อไปนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะห่างไปไกลกว่า5 กิโลเมตร คุณสมพลพานจันทร์เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนต้องนำรถบรรทุกเพื่อการเกษตรใส่ถัง200 ลิตรไปสูบน้ำจากเขื่อนเอามารดเอามาดูแลต้นทุเรียนปลูกเอาไว้4 ไร่ทั้งหมด85 ต้นอายุเนี่ยก็10 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ลูกทุเรียนกำลังโตเลยแต่ว่าขาดน้ำอากาศก็ร้อน ที่เห็นทุเรียนร่วงหล่นเนี่ยเป็นเพราะว่าน้ำไม่พอกับอากาศมันร้อนจัดนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นต้องเอาน้ำใส่น้ำให้พอเลยฮะกินให้อิ่มรดให้อิ่มเลยแต่ละวันเนี่ยจะไปขนน้ำท่านผู้ชมฮะไม่ใช่ไปเที่ยวเดียวนะที่บอกว่าห่างไป5 โลเนี่ย ไปวันละ5 เที่ยวเที่ยวหนึ่งเนี่ย 1,400 ลิตรนะฮะแล้วก็ไปขนมาใส่ไปในบ่อภายในสวนทุเรียนรดน้ำอากาศร้อนครับท่านผู้ชมฮะในช่วงเย็นนะฮะ รถเนี่ยทั้งหมด5 เที่ยวเลยนะครับเพื่อประคองทุเรียนรอฝนตกลงมาครับนอกจากนี้ยังมีเกษตรกรชาวสวนทุเรียนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำนะครับเขาก็ตุนน้ำกันแล้วล่ะนะฮะเพื่อเอามาใส่เอาไว้ในสวนทุเรียนเพื่อสูบไปรดต้นทุเรียนที่กำลังโตปีนี้เนี่ยคนปลูกทุเรียนบอกอากาศแห้งแล้งมากๆเลยนะฮะทำให้ทุเรียนขาดน้ำแล้วก็ร่วงหล่นได้รับความเสียหายกันเยอะเลยครับแม่นี่เราเล่าข่าวนะ จันทบุรีก็เจอพายุฤดูร้อน
อืม
ทุเรียนใต้ก็บอกว่าแล้งจันทร์นี่ก็แล้งเหมือนกันแล้งกันหมดนะฮะท่านผู้ชมของที่นี่ก็แล้งไม่อยากจะคิดเลยเดี๋ยวทุเรียนออกสู่ตลาดลองคำนวณดูสิเพราะว่านี่คือต้นทุนทั้งนั้นเลยนะฮะเมื่อวานที่ไหนนะที่บอกว่าต้องลงทุนซื้อน้ำใช่ไหมที่บอกว่าต้นทุนที่เป็นแสนนะฮะที่ไปซื้อน้ำมาลดน้ำลดทุเรียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ จันทบุรี อืม
โอ้โหแล้วราคาที่จะขายกันเนี่ยทุเรียนปีนี้มันจะโดดไปเท่าไหร่
ค่ะ